บรรยากาศรอบๆนะคะ เป็นบรรยากาศของโครงการ Paya Condo Khaoyai ค่ะ โครงการนี้จะมีคอนโดทั้งหมด 3 อาคารนะคะ เป็นอาคาร 3 ชั้น 2 อาคารนะคะ แล้วก็อาคาร 5 ชั้นอีก 1 อาคาร ตัวคอนโดออกแบบเป็น single corridor นะคะ จำนวนยูนิตไม่เยอะมากอะค่ะ เหมาะสำหรับ work from home มากๆเลยนะคะ บรรยากาศเงียบสงบ แถมยังได้วิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อีกนะคะ เข้าตัวคอนโดมานะคะ ชั้น 1 นะคะ ขวามือจะเป็นลิฟต์นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นลิฟต์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นลิฟต์สำหรับผู้พิการนะคะ ส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะ เป็นบันได main หลัก ตัวคอนโดจะเป็นแบบ single corridor นะคะ แต่ละชั้นเนี่ยจะมีจำนวนยูนิตน้อยมากเลย อยู่ประมาณไม่เกิน 5 ยูนิตนะคะ มีตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 5 ค่ะ บรรยากาศโดยรอบโครงการก็จะมีลักษณะเขียวชอุ่มนะคะ ต้นไม้เขียวทั้งปี ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ใต้ดิน ด้านขวามือก็จะเป็นตัวคอนโดอาคาร 3 ชั้นนะคะ ค่ะ เข้ามาชมนะคะ ในส่วนของห้องตัวอย่างโครงการพาย่านะคะ เป็น 1 ห้องนอนนะคะ เปิดประตูเข้ามาแรกเลยนะคะ เราจะเจอในส่วนของตู้เก็บของแล้วก็ห้องครัว เดี๋ยวปูจะพาดูห้องครัวก่อนนะคะ ห้องครัวเนี่ยเราจะให้ครัว built-in นะคะ พร้อมซิงค์แล้วก็เตาไฟฟ้าของฮาฟาเล่นะคะ ถัดมานี้จะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบ 4 ที่นั่งนะคะ ทางด้านถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของ เราจะให้ตู้เก็บของขนาดใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเราทำตู้จากพื้นถึงฝ้านะคะ สามารถเก็บของได้เยอะ ด้านล่างเนี่ยสามารถวาง slipper หรือรองเท้าแตะได้นะคะ ชุดครัวจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยนะคะ ในส่วนของห้องรับแขกบ้างค่ะ ส่วนของห้องรับแขกเนี่ย เราจะให้โซฟานะคะ เป็น armchair 2 ตัว โต๊ะกลาง แล้วก็โต๊ะวางทีวีนะคะ ดูวิวด้านนอกจะเป็นวิวเขาใหญ่ ตัวห้องรับแขกเนี่ยจะเชื่อมต่อจากระเบียงขนาดใหญ่นะคะ ขนาดระเบียงจะอยู่ประมาณ 2 เมตรนะคะ จะมีโต๊ะด้านนอกระเบียงให้อีก 1 โต๊ะนะคะ วิวที่เห็นข้างนอกคือวิวเขาใหญ่นะคะ วิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตัวห้องเนี่ยติดวอลเปเปอร์ให้นะคะ ทั้งห้องเลย พื้นจะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ขนาด 60 คูณ 60 จะเป็นพื้นแบบหยาบนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องลื่นนะคะ โซนต่อมาเราจะเข้าในส่วนของห้องนอนค่ะ เข้ามาเราก็จะเจอโต๊ะ เครื่องแป้งนะคะ เตียงขนาด 6 ฟุต พร้อมที่นอนนะคะ เหมือนกันค่ะ ในส่วนของห้อง นอนก็จะเชื่อมต่อจากระเบียงแล้วก็วิวนะคะ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะวางทีวี ห้องนอนและห้องรับแขกอะค่ะ เราจะไม่ได้ทำทึบมากนะคะ เราจะกั้นระหว่างห้องรับแขกและห้องนอนด้วยกระจก สามารถปิดได้นะคะ เราจะมีผ้าม่านเป็นฉากรูดปิดได้ วิวด้านนอกจะเป็นวิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะเขียวทั้งปีเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 3 ของคอนโดนะคะ ซึ่งเป็นห้องตัวอย่าง ระเบียงจะเป็นระเบียงขนาดประมาณ 2 เมตรนะคะ จะถูกเชื่อมต่อระหว่างห้องนอน และห้องรับแขก นะคะ เชื่อมต่อกันเลย คือการออกแบบที่นี่เนี่ย ออกแบบค่อนข้างจะดูโปร่งมาก เนื่องจากว่าเราใช้กระจกในการตัดระหว่างห้อง ทำให้ดูเหมือนห้องเนี่ยเป็นสัดส่วนเดียวกัน ไม่ดูทึบมากนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับห้องน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของชักโครกค่ะ อ่างล้างหน้า ตรงนี้จะเป็นส่วนของ shower นะคะ จะมีประตูกระจกนิรภัยกั้นอยู่นะคะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเราใช้โคเลอร์ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะ เครื่องแป้งค่ะ